กล่องเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ ข้างในนะฮะเป็นโนเกียนะครับเป็นสีเขียวกับสีขาวครับผม530ครับอันนี้ฮะ
ไม่ใช่นะคะ และไม่ใช่แค่โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ เพราะตรงกล่องนะคะมี
ตั้งเขียนว่า จุ๊บจุ๊บมา
ไอ
อ่ะหยิบกันเลยทีเดียว คนที่ได้เมื่อกี้เริ่มเสียดายแล้วว่าชื่อออกไปแล้ว
ชื่อออกไปแล้วนะ
อันนี้แค่รางวัลที่2นะครับรางวัลที่1จะเป็นอะไรนะฮะ ขอเลข13ครับ
โอ้ย อุ้ย
G13 ครับ
G ค่ะ G13 ค่ะ
อันนี้สีเขียวนะสีเขียวนะ
สีเขียวค่ะ
โอเคไม่ให้การเสียเวลาเราจับต่อเลย
ได้ค่ะ
มอบครั้งเดียวเลยสีขาวนะครับ เลข5ครับ
เลข5ค่ะ
คนนี้ใกล้ตัวฮะ
อุ๊ย
A5 ครับผม
A5 ค่ะ เฮ้ย
ใกล้จริงๆด้วยอยู่ใกล้มากได้ฮะเชิญ
ได้ค่ะบนเวทีเลยคั่ะ
บนเวทีนะคร บ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะและแล้วก็มาถึงรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่ 1ฮะ
โทรศัพท์อีกแล้วค่ะแต่คนละรุ่นกันค่ะ มา ค่ะเชิญขอเชิญค่ะ
อันนี้แถมจุ๊บให้หนึ่งที
โอ้ย เป็นพิธีกรนะคะ วิ่งมาแล้วค่ะ
วิ่งมาแย่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย น้องก้างท่านเปิดเลยอ่ะ
ใกล้มาก
อุ๊ยใกล้อันนี้ใกล้กว่าอันเมื่อกี้อีกค่ะใกล้จริงๆค่ะ
เลข6ครับ
ใกล้กว่าจริงๆค่ะ
A6 ครับ
อ๋อ โทรศัพท์แถมจุ๊บนะคะโทรศัพท์แถมจุ๊บ
ครับเซลฟี่ได้ครับ
แกเอามาเซลฟี่เลยไหมคะ
นี่ฮะเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี
ได้ถ่ายร่วมกันครับผม
แป๊บนึงนะคะ
มา โอ้ยถ้าสมมติเอาอีกนะ
ต่อไปนะคะจะเป็นมอบของรางวัลนะคะตัวแทนจากแต่ละบ้านนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เฮ้ยนี่กั้งได้แล้วเย่
ในที่สุดนะน้องก้าง
ในที่สุดแล้ว
ขอเชิญบ้านบิวบ้านแรกเลยค่ะ
อ๋อบ้านน้องบิวครับ
บ้านน้องบิวค่ะ
น้องบิวที่ชอบพูดอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อฮะใช่นะคะน้องบิว
อ่ะ ก็จะเราจะเรียนนะครับ
ใช่น้องบิว น้องก้างก็พูดเหมือนนะคะ
น้องน่ารักมากครับ ไม่ได้ยินครับ อ๋อได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนั้น ครับก่อนนั้นแป๊บนึงนะฮะอันนี้
เดี๋ยวขอแทรกรายการนิดนึงนะคะ
เป็นพี่เจี๊ยบจากโคอาล่ามาร์ชครับผม
โอเค
สวัสดีครับ
ขอเชิญข้างบนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
อ๋อขอฝาก
ใช่ครับ
ถ่ายรูปในกล้องหน่อยค่ะ
ครับผม โอเครูปนึงครับ
เดี๋ยวขอให้พี่เจี๊ยบกล่าวอวยพรน้องแบบสั้นๆหน่อยค่ะ
เก่าแล้วอันนี้วันนี้ขอสั้นๆเลยครับผม
สั้น
ครับ
มาวินเหมือนกับเรื่องละครเรื่องแรกนะคะ
โอ้ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ โอเคค่ะบ้านน้องบิวค่ะบ้านน้องบิวเชิญบนเวทีเลยนะคะ
โอ้โหต้องเชิญบนเวทีเลยนะครับ
ต้องเชิญบนเวทีจะได้ช่วยมาน้องเบลนะคะ
อุ้ยกระรอกน่ารักอ่ะ
ได้ค่ะโอ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณครับกล้องไหนเปล่า
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะบ้านมุกค่ะ
ครับ ร้านมุกครับ
บ้านมุกค่ะ โอ้ย
เย้ สวัสดีฮะโอ้ย นั่งหัวแตกน้องมุกจะซับให้อยู่
บ้านมุกของขวัญใหญ่เหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ อันนี้เหรอที่พูดอยู่ในคลิปเมื่อกี้
ใช่ ต่อไปนะคะบ้านอาเมนค่ะ
ครับ พี่อาเมนฮะ
บ้านอาเมนค่ะ
ปาโอ๊ตของเรานะครับ โอ้ มาจากพี่อาเมนนะ
บ้านอาเมนค่ะคณะข้างๆกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ โอ้ย สวยมาก สวยมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้
ต่อไปจากบ้านเต้ค่ะ บ้านเต้
บะหมี่เต้ฮะ
บ้านพี่เต้นะคะ
อ่า เป็นโตปิกนิกเซ็ตครับผมเพราะรู้ว่าใกล้หิวบ่อย
เทมปุระค่ะกับทงคัตสึอยู่ข้างใน
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
ถ่าย
มา
ต่อไปค่ะ บ้านซีดีค่ะ
ซีดี
ไหนคะไหนคะบ้านโอ้โห บ้านซีดีจัดใหญ่ค่ะ
พ่อซีดีอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ <laughs> ว้าว อ๋อก็ว่าเราเสื้อนี้เหมือนเสื้อซีดีเลย
โอ้ยมีเสื้อทีมด้วย
ครับ โอ้
นั่นแบงค์สีเทาหรือเปล่าคะดอกไม้แบงค์เทาๆหรือเปล่าคะ ขอบคุณค่ะต่อไปนะคะ บ้านทีเคค่ะ
มา
เต้กังค่ะ เต้กัง TK เต้กัง
ครับ อ๋อของบ้านคู่ด้วยได้ครับ ได้
เชิญค่ะ
ไหนซ้อมไม่เห็นรูปด้วยเหรอ อ๋อ ได้ มีกล้องไหนกล้องไหนเอ่ย โอเค ถ่ายยังอ่ะยังเหรอครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ KCD ค่ะ บ้าน KCD กั้ง CD ค่ะ
ACD ครับ นั่นไงครับบอกแล้วครับ
โอ้โห
ว่าคนถามคำถามนะครับ
<laughs>
<laughs> อะไร ล้อเล่นโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
มันคืออะไร ได้ครับอุ้ยมีตังรางวัลขอบคุณมาก
โอ้โห เราจะถ่ายยังไงดีคะ
กลับหัว ถ่ายไงดีนะ ได้ โอ้
โอ้ ใหญ่จริงๆค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่สนับเดี๋ยว ไว้บนโต๊ะนั้นก็ได้ครับครับผม ขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะบ้านพี่ฮั่นค่ะ อุ้ยไหนอ่ะ
อย่ามองแบบนั้น อ้าว
บ้านพี่ฮั่น เออ
เออ
ยังไม่มานะคะไอ้ฮั่นโอเคค่ะงั้น
ยังไม่มาอ๋อไม่เป็นไรฮะ
ไม่มาค่ะงั้นเป็นต่อไปค่ะแกงส้มค่ะ
พี่แก ง ครับ ขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับครับผม
พี่จิตดอกไม้บ้านท่าน ดอกไม้บ้านท่าน
ขอบคุณนะครับ ให้เธอฝากมือด้วยนะ
ค่ะ ต่อไปค่ะพี่โตโน่พี่การพี่ฤทธิ์อสรพิษค่ะ
โอ้
บ้านนี้นะคะ
บ้านของสุดหล่อนะครับ สุดหล่อทั้งสาม
โอ
โอ้
้ บ้านอสรพิษโอ้โห โอ้โห มีของมงคลด้วยค่ะน้องก้าง อ๋อ ตัวแทนจากบ้านพี่กันนะคะ ค่ะตัวแทนจากบ้านพี่กันค่ะ ถ่ายรูป ค่ะ โอ้โห
โยเลย เหมือนซอยฮิปฮอปเลยครับ ถ่ายรูปก่อนครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะโอ้ยเฮงเฮงเฮง ร้อนเลยไหมคะน้องก้าง ร้อนเลยไหมคะคอโอ้ย วิบวับวิบวับเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะตัวแทนบ้านพี่ฮั่นมาแล้วค่ะขอเชิญตัวแทนจากบ้านพี่ฮั่นเลยค่ะ
อาจจะ อันตรายนิดนึงขออนุญาตถอดเก็บนะฮะ
ขอยืมไปที่ใกล้หมดก็ได้นะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะต่อไปนะคะตัวแทนจากครอบครัวซีดีค่ะ โอ้ พี่ก้างหล่อจุง ขอต่อไปขอเชิญบ้านพี่ตั้มค่ะ
ไปครับ
ป้ามาเองเลยนะคะ
ป้ากับพี่ตั้มเป็นเพื่อนกันครับ ใช่ไหม
<laughs>
อ๋อพี่ตั้มมาเอง อ๋อ
อ๋อ
นี่พี่ตั้มบอกในไลน์แล้วอ๋อ เย่ขอบคุณครับ
ซีตรูด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ มีออกซีดีเดี่ยวด้วย
โอ้ย
อ่า
มีของซีดีเดี่ยวด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อ โอ้ย
ต้องแอบเปิดคนเดียวปะเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ นี่ เคยบ่นไว้ว่าอยากได้แล้วน้องซื้อให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้น้องลงมาพักแป๊บนึงก่อนนะคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ก็